ซึ่งคืนคุณแผ่นดิน ให้กับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ และทุกๆพระองค์เลยเนาะเราเกิดในผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะคะในน้ำมีปลาในนามีข้าว ถ้าใจเราไม่ขาดแคลนนะคะบุญ เราทำได้ตลอดปีทำได้ตลอดชาตินะคะแต่หากใจเราขาดแคลน หงุดหงิดหัวเสียฆ่ากันเองนะคะ จะทำบุญนั้นก็ยากค่ะแต่หากเรามีใจที่ปิติสุขสมกับที่เป็นคนไทย คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะคนใดคนไทยมีความเก่งคนไทยมีน้ำใจคนไทยเป็นสยามเมืองยิ้มหากเรากลับมายึดติดในการเป็นสนสยามเมืองยิ้มของเรากลับมายึดมั่นในความมีน้ำใจของเราความอบอ้อมอารีของเราค่ะทุกบุญทุกกุศลที่พวกเราจะทำนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปย่อมบังเกิดอย่างง่ายๆสบายๆครูเองตั้งใจทำบุญอันนี้เป็นการซื้อที่ครั้งที่สองเนาะนะคะ ครั้งที่สามค่ะสามครั้งแล้วนะคะก็ตั้งใจจะไปถวายที่ทั่วประเทศนะคะ ถวายที่วัดทั่วประเทศนะคะอันนี้เป็นที่ที่สามแล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะมีน้อยวันนี้ ทำน้อยได้ครั้งหน้าตั้งเป้าหมายว่าครั้งหน้าจะเป็นอย่างไรหนอถ้าฉันจะมาเป็นประธานอยู่ข้างหน้าเนี่ยเออนะคะวันนี้มีน้อยไม่เป็นไรค่ะแต่จิตเรายิ่งใหญ่เป็นพอแต่ต้องตั้งใจที่จะอธิษฐานจิตในครั้งต่อไปนะว่าวันนี้มีน้อยไม่เป็นไรแต่ครั้งหน้าฉันจะเป็นหนึ่งคนนี่แหละที่จะมานั่งเป็นประธานในพิธีร่วมกันดีไหมคะ
ดี
ถ้าเราตั้งจิตตั้งใจแบบนี้มันจะเกิดผล ครูเองเป็นคนหนึ่งที่นั่งอยู่ท้ายๆหรือปลายๆแถวมาก่อน เป็นคนหนึ่งที่ มีหนึ่งบาทก็ทำหนึ่งบาทแล้วไม่เคยคิดจะตั้งเป้าเรื่องการทำบุญค่ะแต่เมื่อได้เรียนรู้เกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะแล้วก็ได้อ่านคำสอนของพระศาสดาของทุกศาสนานะคะก็ได้ร่วมรู้ว่าจริงๆแล้วหากเรามีจิตอธิษฐานอันดีเยี่ยมนะคะ สิ่งต่างๆมักจะดึงดูดแล้วก็ทำให้เราสำเร็จเห็นผลรวดเร็วมากยิ่งขึ้นหากวันนี้เราเองไม่กล้าตั้งจิตที่จะมาเป็นประธานรู้สึกว่าตัวเองไม่อาจเอื้อมคุณจะไม่มีสิทธิ์ถึงเลยกลับกันค่ะถ้าคุณตั้งจิตตั้งใจว่าเฮ้ยวันนี้ฉันอยู่แนวหลังแต่ครั้งหน้าฉันจะอยู่แนวหน้าฉันจะร่วมทัพร่วมขบวนแห่งบุญนี้ไปด้วยกันคุณจะได้มาอยู่ตรงนี้จริงๆด้วยอธิษฐานจิตด้วยอธิษฐานบารมีค่ะบุญใดก็ตามเนาะที่พวกเราได้ทำร่วมกันมาได้มาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนาะ ฟ้าจัดสรรให้เราได้มาเจอกันนะคะก็ขอให้พวกเรายึดเอาอำนาจแห่งความดีครั้งนี้เป็นจิตตั้งต้นนะคะที่จะทำความดีสืบเนื่องต่อไปขอให้พวกเรารักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็มอย่ากลัวที่จะแผ่พลังอำนาจด้านดีนะคะเพราะความดีเป็นพลังที่คุ้มครองโลกใบนี้อย่ากลัว นะที่จะต่อสู้กับความชั่วร้ายใดๆทั้งปวงนะคะ ไม่มีพลังอำนาจใดทำลายแสงสว่างได้ จงส่องสว่างต่อไปนะคะตราบสิ้นลมหายใจสุดท้ายของเรา เหมือนดั่งพระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์นะคะที่เสียเลือดเสียเนื้อเสียสละรวมถึงวีรชนบรรพบุรุษของไทยนะคะที่ร่วมเสียเลือดเสียเนื้อเสียสละเพื่อพวกเรานะคะได้อยู่ดีกินอิ่มนอนหลับจนทุกวันนี้ วันนี้ปิติสุขค่ะ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนคงจะปิติสุขในการคืนคุณแผ่นดินครั้งนี้ไปด้วยกันกับครูสิตา ครั้งนี้เป็นแค่จุดปฐมฤกษ์ค่ะ เราจะไปทำบุญด้วยกัน ทั่วประเทศไปไหมคะ ไป แล้วเราก็จะทำบุญด้วยกันนี้นะคะ แผ่ยังทั่วโลกด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีจิตใจ อันเริ่มต้นนะที่จะทำบุญด้วยความบริสุทธิ์จากใจคุณตาแล้วก็คุณเพอแล้วก็ผู้บริหารทุกคนแล้วก็พวกเราทุกคนอนุโมทนาบุญค่ะ